สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องของมายาพิศวงค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ ถ้าดูเผินๆเนี่ยหลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็นหนังสยองขวัญเป็นหนังผีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ หนังเรื่องนี้ค่ะเขาว่ากันด้วยตัวละครที่มันอยู่ในหนังสือและปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้มันไม่มีจุดจบทำให้ตัวละครเนี่ยพยายามที่จะหาจุดจบของตัวเองนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เขาสะท้อนแนวคิดออกมาว่า คนแต่ละคนนะคะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า diverse conscience diverse อันนี้แปลว่าแตกต่างนะคะ ส่วน conscience ก็คือความรู้สึกนึกคิดแบบผิดชอบชั่วดีอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแตกต่างออกไป ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะมีการตีความที่ไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละคนก็ได้นะคะ คนนี้คิดว่าถูกแต่คนนี้คิดว่าผิดอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่มายาพิศวงต้องการจะสื่อออกมาค่ะ